ถ้าทุกคนเห็นในวิดีโอที่เป็นเอ่อตัว teaser เมื่อกี้ของ เอส เอฟ เนี่ยเขาเป็นคนยื่นมาจับมือเราก่อนด้วยคือแบบเขาไม่มีความจำเป็นที่จะต้องทำแบบนั้นเลย ซึ่งมันทำให้เรารู้สึก touch ใจมากแล้วรู้สึกว่าเออเนี่ยแหละคือ คนที่ ถูกเคารพในวงการมานานหลายปีมากและนี่คือเหตุผลที่เขายังถูกเคารพและเขายังมีคนรักเยอะขนาดนี้ เพราะว่าเขายังทำตัวดีสม่ำเสมอแล้ว เขาทำให้ถึงแม้เราไม่ได้รู้จักเขาเอ้ยถึงแม้เขาไม่ได้รู้จักเรา แต่เขายังทำตัวดีใส่เรา นั้น จะเรื่องอะไรเราถึงจะไม่ชอบเขาอะนึกออกใช่ไหมครับผมพอเจอ ใช่นะครับ stun เลยคือไม่คิดว่าเขาจะมา ใส่ใจเราขนาดนี้ครับผมตอนแรกก็อาจจะคิดว่าแบบเออถ้าเราขอเขาถ่ายรูปเขาก็อาจจะให้เราถ่ายรูปด้วย แต่ไม่คิดว่าเขาจะแบบมายืนคุยกับเรามี conversation กับเรา แล้วก็แบบมาขอบคุณเราที่มาดูหนังเขาด้วยก็
เขาทักยังไงบ้างไหมคะแบบว่าเขารู้ไหมว่าภูวินมาจากไทยแลนด์อะไรเงี้ย
เขา ไม่แน่ใจว่าเขารู้มาจากไทยแลนด์ไหมครับแต่ว่าเขารู้ว่าเราบินมาดู หนังของเขาครับผมเขาก็เลยบอกว่าเออขอบคุณมากที่มาดูที่นี่ เพราะว่า ดูในจอยังไง มันก็เทียบเท่ากับการดูในโรงไม่ได้ และหนังเขาบอกว่าด้วยความที่เขาเป็นโปรดิวเซอร์หนังเรื่องนี้ด้วยเขาทำหนังเรื่องนี้สำหรับโรงภาพยนตร์เท่านั้น ดังนั้นถ้าอยากจะได้อรรถรสที่มันเต็มและตามของโปรดิวเซอร์แล้วต้องมาดูที่โรง
เขาพูดภาษาอังกฤษยาวขนาดนี้เลยเหรอลูก
ใช่ครับผมใช่ใช่
แล้วหนูฟังเข้าใจ
ก็โชคดีที่ภาษาอังกฤษเป็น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  strong ของตัวเองใช่
อ่าแล้วเรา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 มีโอกาสตอบเขากลับไปไหม
ตอบเขาว่าไงโอ
ก็ก็มีโอกาสได้คุยนิดๆหน่อยๆครับ ก็แบบเออใช่ มันเป็นสิ่งที่ คนเริ่มดูในโรงน้อยลง ก็เป็นสิ่งที่น่าเสียดาย แต่ว่ายังไงยังไงก็เห็นด้วยกับเขาว่า ไม่ว่า จะดูในโทรศัพท์ หรือดูในทีวีที่บ้าน หรือดูใน home theater มันสู้กับการมาดูในโรงหนังไม่ได้
เออเล็
ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีมากในการ
ใช่ครับผมเป็นประสบการณ์ที่ touch ใจมากแล้วรู้สึกแบบหายเหนื่อยเลย ตั้งแต่ที่เราบินมา แล้วก็เดินทางมาถึงที่นั่นเนี่ยรู้สึกหายเหนื่อยเลย
เรียกว่าเขาเป็นไอดอลในการวางตัวของเราได้เลยไหม
ใช่ครับผมใช่ครับ ก็พอได้เจอพอได้สัมผัส แล้วพอได้คุยกับเขาแล้วก็เลยเข้าใจว่า อืม
ซูเปอร์สตาร์
Hollywood star ซูเปอร์สตาร์เป็นอย่างนี้นี่เอง
ก็ฝากเชิญชวนมาติดตามหน่อยที่เมืองไทยก็จะฉายแล้ว
ไอ้นะครับผม
ฝากเชิญชวนมาดูหนังเรื่องนี้หน่อยค่ะ
ครับผมก็อยากจะฝากเรื่อง MissionImpossible Dead Reckoning Part หนึ่งนะครับผมวันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคมนี้นะครับเอ่อฉายที่ เอส เอฟ Cinema ทุกโรงภาพยนตร์ทั่วประเทศไทยครับ
อ่าภูวินล่าสุดเพิ่งจัดงานวันเกิดไปใช่ไหม
วันเกิด
อ่าใช่ครับเมื่อวานเลยครับผมสดๆเลย
Happy Birthday
ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับก็
ปีนี้เท่าไหร่คะ
ปีนี้อายุ ยี่สิบ เต็มแล้วครับเออ
เป็นไงบ้างคะเล่าให้ฟังหน่อยไงวัน
ก็งานวันเกิดที่ผ่านมาคนเยอะมากครับ ไม่คิดว่า ไม่เคยคิดมาก่อนว่าจะมีแฟนคลับที่คอย support และคอยเอ่อ ให้กำลังใจเราเยอะขนาดนี้ และนอกจากงานวันเกิดเมื่อวาน งานวันนี้คนก็เยอะมากๆ คนเยอะเกินคาดมาก ก็เลยรู้สึกดีใจมากเลยครับผมที่เอ่อทุกคนยอมเสียสละเวลา ทุกคนยอมเสียสละ เอ่อ ชีวิตส่วนหนึ่งของตัวเองเพื่อที่จะมา support เราแล้วมาอวยพรวันเกิดเราครับผม
ของขวัญยังไงบ้างลูกเล่าให้ฟัง
ของขวัญเยอะมากครับ
เออ
<laughs> ยอมรับว่าเอ่อ แต่ก่อนเราขนกลับเองได้ เดี๋ยวนี้ขนกลับเองไม่ได้แล้วครับผมต้องเรียกญาติๆมาช่วย
เดี๋ยวนี้เออ เออคิด คิดไหมว่าวันหนึ่งเราจะมีคนรักขนาดนี้ภูวิน
ไม่ไม่เคยคิดครับผมไม่เคยคิด คือ inspiration ในการเป็นนักแสดงของผมตอนเด็กๆ คือ ผมอยาก ให้มี คนที่รักเราเยอะๆ ผมอยากให้มีคนแบบ support เราเยอะๆ ซึ่งพอวันนี้มันเป็น แบบนั้นแล้วเราก็รู้สึกดีใจมากแล้วรู้สึกว่า เออเรา เอ่อตื้นตันใจกับการที่ทุกคนคอยมา support เราเยอะขนาดนี้ครับผม
มันไม่ใช่แค่ในไทยเนาะ inter fan ด้วย
ต่างประเทศ
ใช่แล้วรวมถึง inter fan ด้วยที่บินมางานวันเกิดในเมื่อวานก็ขอบคุณมากๆนะครับที่
กี่ประเทศอะภูวินเท่าที่เราจำได้โอ้โหเยอะมาก
ถ้าจะให้นับเป็นกี่ประเทศก็น่าจะยากอยู่ครับผม แต่ว่าหลายประเทศมากครับ หลายประเทศมาก เพราะว่า เป็นปีแรกที่ต้องมีล่ามมาช่วยในงานวันเกิดด้วย
เออ เออ
ใช่ครับผมก็รู้สึกดีมากๆครับ
อย่างแผนปีนี้มีอะไรบ้างครับแผนงานในวงการปีนี้ยังไง
แผนงานในวงการปีนี้เหรอครับผมของปลายปีนี้จนเอ่อของตอนนี้ไปถึงไปจนถึงปลายปีนี้ก็จะมีพวก fan meet
อืม
อ่าแล้วก็มีพวกอีเวนต์ต่างประเทศต่างๆ ครับผม แล้วก็กำลังจะเปิดกล้องซีรีส์เรื่องคนกลางแล้วไงครับ ซึ่งจะ on ภายในปีนี้ อ่าส่วนซีรีส์ปีหน้าอะไรยังไง ก็เดี๋ยวรอติดตามครับผม
อย่าง อย่างซิงเกิลมีไหมคะแฟนๆแบบรอลุ้น
ครับ อย่างซิงเกิลมีไหมเหรอครับผมก็ก็อาจจะมีครับผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน ก็ถ้ามีโอกาสก็อยากจะร้องเหมือนกันครับ
หนูขอบคุณแฟนๆหน่อยก็ได้ค่ะ
ก็จริงๆแล้วขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับ ที่มาในวันนี้และขอบคุณทุกคนที่ดูทางบ้านด้วยนะครับ ไม่ว่าจะ เป็นช่วงวันเกิดที่ผ่านมา และช่วงวันนี้ที่มาที่งาน gala premiere นะครับ ผมก็ขอบคุณมากๆนะครับ แล้วก็ขอบคุณมากที่ support ผมและรักผมครับ
ครับขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ภูวินขอบคุณนะคะภูวิน